สวัสดีครับ ผม Jai Hatyai วันนี้มีเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยแปด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ บล็อกไม่ผ่าปากนะครับ หลังวงเดือน สามเหรียญ มาให้ พิจารณากันถึงความเป็นพระแท้นะครับ ซึ่ง Jai Hatyai เนี่ย ที่ทำคลิปออกไปสอนวิธีการดูความเป็นพระแท้ของเหรียญทุกๆปีทุกๆวาระที่ปลุกเสกโดยท่านพระอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพลนะครับ หลักการที่สำคัญเนี่ย วิธีการทำของพระปั๊มเนี่ยจะเป็นการกดโดยแม่พิมพ์ที่ได้รับการขุดจากช่างที่ใช้โลหะปลายแหลมค่อยๆขุดนะครับ จากการขุดของช่างนี้เองก็จะทำให้เกิดเส้นเสี้ยน ติ่ง เส้นซ้อน อรอยยุบ รอยกระแทก เส้นรัศมีการกระแทกขึ้นตามเหรียญทั้งหน้าและหลังนะครับ สังเกตตรงนี้ให้ออกนะครับ สังเกตตรงนี้ให้ออก ท่านก็จะดูเหรียญแท้ๆเป็นนะครับ คราวนี้เรามาดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเหรียญวาระนี้ปีพศนี้บล็อกแม่พิมพ์นี้เนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วล่ะ เก่าๆ ลองไปถ้าอยากรู้แบบละเอียดละเอียดนะครับ ลองอดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ อันนี้มาดูทีละเหรียญครับ ผมจะส่องแบบเร็วๆนะครับ เพื่ออให้ได้ใช้เวลากันแบบไม่เยินเยอะนานเกินไปนะครับ เราเริ่มต้นจากด้านหน้าที่หูเหรียญครับ หูเหรียญด้านหน้าจะมีลักษณะการเจาะที่กลมสมมาตรนะครับ ข้างๆของอด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นเส้นที่ผ่านการปั๊มนะครับ จะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้นิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับจะมีร่องรอยของการปั๊มที่เป็นเนื้อเกินคมๆนะครับ นี่คือลักษณะของพระปั๊มนะครับ เนี่ยฮะด้านล่างเห็นไหมครับ เนื้อเกินคมๆอย่างนี้เนี่ยเกิดจากการปั๊มนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ เนี่ยฮะ ซึ่งถ้าเราหัดสังเกตความเป็นพระปั๊มตรงนี้ให้ได้นะครับ ความ เราก็จะมี ทักษะในการดูเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ทันท่านพระอาจารย์ทิมปลุกเสก นะครับ ทุกๆวาระนะครับ คราวนี้มาดูในหมอนครับ ท่านจะเห็น ด้านข้างในของหมอน ด้านข้างนอกของหมอน ด้านข้างล่างของหมอน ด้านข้างบนของหมอน จะมีลักษณะเป็น ติ่งเล็กๆ เส้นเสี้ยนเล็กๆ ปรากฏให้เห็นอยู่ นะครับ ตรงนี้จะบ่งบอกถึงว่าเหรียญเหรียญเหรียญใดๆก็ตามที่มีตรงจุดนี้เกิดขึ้นเนี่ย จะมีลักษณะของความคมนะครับในระดับหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะบ่งบอกว่าเกิดจากการ ขุดแม่พิมพ์ของช่างที่ช่างเก็บรายละเอียดไม่ ไม่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อถ่ายทอด จากแม่พิมพ์สู่เหรียญแล้วเนี่ย จะเกิดเป็นเส้นเสี้ยนติ่งเล็กๆ ติ่งเล็กบ้างใหญ่บ้าง แล้วก็เส้นซ้อน นะครับ ท่านดูท่านดูด้านในของ ด้านในด้านบน ของกนกรูปหมอน ที่กลางจอตอนนี้นะครับ ท่านจะเห็นติ่งเล็กๆคมๆ นั่นหมายถึง เกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างนะครับ ที่เก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดติ่งเล็กๆคมๆอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของพระปั๊มนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นพระแท้ในพระวาระนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะมี จะสังเกตได้นะฮะ มันจะมีความคมในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันจะเป็นการกระแทกของโลหะ กระทบโลหะ ความคมอย่างนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้กับ พระที่ถอดพิมพ์นะครับ นะฮะ คราวนี้มาดูตรงที่ หน้าผาก ขององค์หลวงปู่ทวดบ้างครับ ท่านดู ด้านล่างของ หน้าผากแต่ละเส้นนะครับ ก็จะมีร่องรอยของการ แกะแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นเส้นเสี้ยนแล้วก็ติ่งเล็กติ่งใหญ่นะครับ ให้เห็น ให้สังเกตถึงความเป็นพระปั๊มนะครับ เม็ดตานี่ เป็นเม็ดเลยนะครับ มีลักษณะของ มีลักษณะของความคมของการแกะโดยใช้โลหะปลายแหลมนะครับ ข้าง ข้างใบหูซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะมีขีดเกินขีดหนึ่งเห็นไหมครับ ยิงไปทาง อักขระขอมตัวที่สองนับจากบนลงล่างด้านซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ขมับที่ขมับ ซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดเหนือคิ้วซ้ายไปนะครับ ที่ติดกับพื้นเหรียญ ก็จะมีขีดเล็กๆขีดหนึ่ง นั่นเกิดจากการ เป็นติ่งที่เกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างล้วนๆนะครับ เก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกเหล่านี้พวกเส้นเสี้ยนติ่งเล็กติ่งใหญ่เส้นซ้อนเหล่านี้จะมีความคมในระดับหนึ่งเลยนะครับ คราวนี้มาดูในกนกบ้างครับ ท่านจะเห็นด้านข้างของกนก ในกนกจะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ที่เกิดจากการขุดแม่พิมพ์ทั้งสิ้นนะครับ นี่ฮะกลางจอตอนนี้ครับ จะท่านจะเห็นด้านข้าง ของกนกจะมี ร่องเส้นเสี้ยนเล็กๆให้สังเกตถึงความเป็นพระปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมชี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านข้างของ ขอบกนกตรงนี้นะครับ ด้านข้างของขอบกนก ตรงนี้นะครับจะมีลักษณะของการแกะแม่พิมพ์เป็นช่องเล็กๆเหมือนกัน ผมจ่อให้ดูนะครับ เนี่ยฮะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ นะครับติ่งเล็กติ่งใหญ่มันเรียบไม่เสมอกันนะครับพื้นพื้นด้านข้างของอ ขอบกนกด้านนอก บ่งบอกถึงว่าเป็นการแกะแม่พิมพ์ของช่างปีพศนั้น เนี่ยฮะลองดูนะครับ ขอบ จะมีเกือบทุกอนูเลยครับ นะฮะ มาดูตัวช้างครับ การขึ้นรูปของช้างนะครับสวยสดงดงามครับมีมิติของความเว้าโค้งนะครับที่ตาที่เม็ดตาช้างนะครับท่านสังเกตดูให้ดีตรงนี้นะฮะ ก็จะมีติ่งเล็กๆใกล้ๆเม็ดตาช้างนะครับ นั่นคือนั่นคือ การมามามันมันเป็นผลจากการแกะแม่พิมพ์ของช่างเช่นเดียวกันนะครับเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อย ข้างงวงช้างท่านดูข้างงวงช้างนะครับ ถ้าส่องแบบนี้เนี่ยท่านดูข้างงวงช้าง ด้านในข้างงวงช้างด้านบนนะครับจะมีติ่งเล็กๆที่ที่ให้สังเกตถึงการแกะแม่พิมพ์ของช่างที่เก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะของความเป็นพระแท้นะครับ นี่ฮะ ทุกอนูครับจะค่อนข้างจะมี ติ่งเล็กติ่งใหญ่ให้สังเกตถึง ความเป็นธรรมชาติของการแกะแม่พิมพ์ของช่าง นะครับ ใต้ขาเห็นไหมครับ จะมีเส้นสายฝนหลายๆเส้น บนตัวออ่างของคำว่าพ่อ บนตัวพอพานของคำว่าพ่อนะครับ เป็นเส้นสายฝนที่ยิงมาอยู่ใต้ขา อยู่ระหว่างใต้ขากับตัวอักษรไทยเหล่านี้นะครับ ใต้ตัวทอทหาร เอ้ย บนตัวทอทหารของคำว่าทวดก็มีครับ เส้นสายฝนนะครับ สวยสดงดงามมากครับ พอพานของคำว่าพ่อเนี่ย จะมีเส้นแตกจากด้านล่างยิงมาหาขอบกระหนกด้านล่างเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ฮะนะครับ รายละเอียดธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยท่านสามารถเรียนรู้ได้จากเหรียญแท้ๆนะครับ ช้างตัวขวามือขององค์หลวงปู่ทวดท่านดูที่งวงช้างนะครับ จะมีการแกะแม่พิมพ์เป็นชั้นๆๆก่อนถึงปลายงวงนะครับ เห็นไหมฮะนะครับ ตัวอักขระขอมแต่ละตัวเนี่ย เดี๋ยวผมเจาะนิดนึงด้านข้างของตัวอักขระขอมเหล่านี้นะครับ ท่านสังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ ให้สังเกตถึงลักษณะของการแกะแม่พิมพ์เช่นเดียวกันนะครับ เก็บรายละเอียดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือความเรียบของด้านข้างเนี่ยจะไม่เรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ คราวนี้ก็มาดูกระหนกด้านขวาขององค์พระนะครับเนี่ยฮะ ท่านจะเห็นติ่งเล็กๆ ติ่งเล็กบ้างใหญ่บ้างตามข้างของกระหนกเหล่านี้นะครับ สังเกตถึงความเป็นพระปั๊มได้เป็นอย่างดี ซึ่งเกิดจากการใช้โลหะปลายแหลมค่อยๆขุดขึ้นเป็นแม่พิมพ์ ทั้งหน้าและหลังนะครับในตาเม็ดตากลมนะครับ เม็ดตากลม แล้วก็ในตาเนี่ยก็จะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ เป็นลักษณะของการขุดแม่พิมพ์นะครับ ที่เก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อยเหมือนกัน ข้างจมูก ข้างดั้งจมูกเห็นไหมครับ จะมีช่องเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ นั่นคือการขุดแม่พิมพ์ของช่างโดยใช้โลหะปลายแหลมเช่นเดียวกันนะครับ หลังวงเดือนให้ท่านสังเกตตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ตรงหัวมุมด้านซ้ายบนของด้านหลังเนี่ย ท่านจะเป็นเห็นเป็นรูปโค้ง เดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ นี่ฮะ ที่เขาเรียกว่าหลังวงเดือนก็คือเส้นแตกตรงนี้นะครับ เส้นแตกตรงนี้ แล้วก็ตรงที่งองูสระอานอหนู ประมาณนี้นะครับ จะมีเส้นแตกวงเป็นรูปโค้งเหมือนกัน เขาเรียกว่าหลังวงเดือนนะครับ เนี่ยฮะ เส้นแตกคมๆนะครับ แล้วก็ตรงงองู นี่ฮะ งานเลื่อน งานเลื่อน จะมีเส้นแตกคมๆ คล้ายๆวงเดือนนะครับ จนถึงตัวสอเสือของคำว่าสมณะนะครับ ส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นเลขไทยปีที่ปลุกเสกนะครับ ศูนย์แปด เลขไทยนะครับ ใต้มอม้าของคำว่าสมณศักดิ์จะเป็นเนื้อเกิน เข้าใจว่าเป็นบล็อกแตกนะครับ สามเหรียญที่ผมถือเนี่ยจะเป็นบล็อกแตกตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ ใต้มอม้าของคำว่าสมณศักดิ์จะเป็นเนื้อเกินคมๆนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญที่สองครับ เดี๋ยวผมส่องไปเร็วๆนะครับ ดูหูเหรียญครับ กลมสมมาตรนะครับ ใต้หูเหรียญก็จะมีร่องรอยของเนื้อเกินจากการ เนื้อเกินคมๆจากการปั๊ม จากแม่พิมพ์สู่เหรียญเหรียญนี้นะครับ เนี่ยฮะ ในหมอนจะมีเส้นเสี้ยนแล้วก็ติ่งเล็กติ่งใหญ่ ให้สังเกตถึงความเป็นพระปั๊มของพระวาระนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ เหรียญนี้ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอซูมนิดหนึ่ง เดี๋ยวนี้จับโฟกัสไม่ได้ครับ อ่า ได้แล้วครับ นี่ฮะ ท่านดูในหมอนข้างในของหมอนด้านบนนะครับ ข้างในด้านบนของหมอนเนี่ย จะมีเป็นช่องเล็กๆ เส้นเสี้ยนเล็กๆ ติ่งเล็กติ่งใหญ่ มัน มันบ่งบอกว่าพื้นด้านในเนี่ยมันมีความเรียบไม่เสมอกัน เกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างนะครับ ข้างล่างของเส้นหน้าผากก็จะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ เม็ดตาคมนะครับ คมชัดลึก เหนือใบหูซ้ายเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ เหนือใบหูซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมีขีดเกินเป็นตำหนินะครับ เป็นตำหนิคมๆหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ยฮะ ยิงไปทางอักขระขอมตัวที่สองนับจากบนลงล่างนะครับ แล้วก็ขมับซ้ายก็จะมีติ่งเส้นเกินนิดหนึ่งนะครับ เหนือคิ้วซ้ายนะครับ ท่านดูกระหนกขอบกระหนกด้านนอกตรงนี้นะครับ ท่านจะเห็นเป็นช่องเล็กๆ ซึ่งเกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างล้วนๆนะครับ จุดเหล่านี้นะครับเป็นการกระแทกจากแม่พิมพ์สู่โลหะที่รองรับเป็นเหรียญเหรียญนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูกระหนกตรงนี้บ้าง รายละเอียดเห็นไหมครับ ด้านข้างของกระหนกนะครับ จะมีเป็นติ่งเล็กติ่งใหญ่เส้นเสี้ยน ให้เห็นถึงลักษณะของการแกะแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งความเรียบของด้านข้างตรงนี้มันจะเรียบไม่เสมอกันนะครับ ช้างด้านซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดก็ขึ้นรูปมีลักษณะเว้าโค้งจะขึ้นซึ่งเกิดจากการแกะแม่พิมพ์ด้วยโลหะปลายแหลมนะครับ ที่เม็ดตาของช้างนะครับจะมีเส้นจะมีติ่งเล็กๆออกมาให้เห็นนะครับ คมๆนิดๆนั่นบ่งบอกถึงการแกะแม่พิมพ์ของช่างปีพศนั้นและเก็บรายละเอียดไม่ครบนะครับอ่าตำหนิที่เขาดูกันของเหรียญวาระนี้ซึ่งเหรียญแรกผมลืมบอกไปที่งองูของคำว่าช้างนะครับข้างล่างของงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกเส้นหนึ่งยิงมาหาขอบด้านล่างของเหรียญนะครับ เห็นไหมฮะอ่าเห็นแล้วนะครับ เส้นสายฝนที่อยู่ระหว่างขากับตัวพอพานของคำว่าพ่อ เส้นสายฝนที่อยู่ระหว่างขากับตัวออ่างของคำว่าพ่อ เส้นสายฝนที่อยู่ระหว่างขากับตัวทอทหารของคำว่าทวด มีเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ แล้วก็เส้นแตกของพอพานของคำว่าพ่อที่ยิงมาถึงขอบล่าง เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ พอดีเหรียญแรกผมจำได้ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ จะมีอยู่เส้นหนึ่ง ด้านล่างของคำว่าพ่อ ด้านล่างของพอพานของคำว่าพ่อเนี่ยจะมีเส้นแตกอยู่เส้นหนึ่ง ยิงมาทางขอบด้านล่างของเหรียญนะครับ ช้างตัวขวามือของหลวงปู่ทวด เดี๋ยวนะฮะ ดูด้านข้างของงวงช้างนะครับ จะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อ่า บนงวงช้างครับ จะมีการแกะเป็นช่องเล็กๆ เห็นไหมครับ ก่อนถึงปลายงวงนะครับ นั่นเกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้อักขระขอม เรามาดูด้านข้างของอักขระขอมแต่ละตัว ซึ่งคงดูไม่หมดทุกตัวนะครับ จับโฟกัสยากครับเหรียญนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะบางเหรียญในช่วงระยะเวลาที่ต่างกันเนี่ย บางเหรียญจับโฟกัสยากจริงๆครับ ทั้งๆที่เป็นเหรียญวาระเดียวกันแล้วก็เนื้อเดียวกันนะครับ ชุบนิกเกิลเหมือนกันนะฮะ อย่างเหรียญกะไหล่เหรียญเปียกทองนี่บางเหรียญเหรียญแรกนี่โฟกัสง่ายพอเหรียญที่สองนี่โฟกัสยากครับ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยดูด้านข้างของอักขระขอมแต่ละตัวนะครับ อันนี้มาดูด้านข้างของกนกนะฮะสักครู่อ่าเห็นไหมครับ ด้านข้างของกนกกลางจอตอนนี้ครับจะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ ให้เห็นถึงลักษณะของการแกะแม่พิมพ์และเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อยของช่างเมื่อถ่ายทอดออกมา ก็จะมีเป็นช่องเล็กๆเป็นติ่งเล็กติ่งใหญ่ให้สังเกตถึงความเป็นพระปั๊มนะครับ หลังวงเดือนเนี่ยฮะจะมีเส้นคล้ายๆเป็นเส้นวงกลมคมๆแตกอยู่นะครับ แล้วก็ตรงที่คำว่างานเลื่อนเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ ใต้มอม้าของคำว่าสมณะ นะครับ จะมีเป็นบล็อกแตกครับ จะมีเนื้อเกินคมๆใต้มอม้านะครับ เหรียญที่สามครับ หูเหรียญกลมสมมาตรนะครับ ใต้หูเหรียญมี เนื้อเกินจากการปั๊มนะครับ คมๆเกินอยู่นะครับ หมอนนะฮะลักษณะของเส้นเสี้ยนติ่งคมๆในหมอนข้างหมอน นะครับ ทั้งด้านในด้านข้างด้านล่างด้านบน สังเกตให้หมดนะครับ ใต้หน้าผาก ขององค์หลวงปู่ทวดนะครับมีเนื้อเกินมีติ่งเล็กติ่งใหญ่นะครับ บนหูซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดมีขีดเกินบนขมับซ้ายมีขีดเกินนะครับ เม็ดตาคมชัดลึกนะครับ ด้านข้างของกนกนะครับด้านข้างของกนกด้านนอกนะครับจะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่ให้เห็นถึงการแกะแม่พิมพ์ ของช่างนะครับด้านข้างของกนกด้านในนะครับ จะมีติ่งเล็กติ่งใหญ่แสดงให้เห็นถึงการแกะ ใช้โลหะปลายแหลมค่อยๆแกะนะครับ เมื่อถ่ายทอดออกมายังโลหะเหรียญนี้แล้วก็จะมีลักษณะของด้านข้างที่เรียบไม่เสมอกันเกิดจากการขุดแม่พิมพ์และเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อยของช่างปีพศนั้นนะครับ เนี่ยฮะด้านนอกของกนก ข้างด้านนอกจะมีเป็นติ่งเล็กติ่งใหญ่เต็มเลยครับ คมๆนะครับ ติ่งเล็กติ่งใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะของความคม ซึ่งเกิดจากการปั๊มโลหะกระแทกโลหะ นะครับ เม็ดตาช้างด้านซ้ายคมนะครับ ข้างงวงเนี่ยก็จะมีร่องรอยของการแกะแม่พิมพ์เป็นช่องแล้วก็เป็นติ่งเล็กติ่งติ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ด้านล่างของคำว่าของของตัวอักษรงองูของคำว่าช้าง มีเส้นแตกยิงมาหาขอบ ล่างของเหรียญนะครับ เส้นสายฝน ระหว่าง ขาขององค์หลวงปู่ทวดกับพอพานออ่างของคำว่าพ่อ ระหว่างขากับทอทหารของคำว่าทวดก็ยังมีนะครับ เหรียญเหรียญนี้ก็ยังมีเห็นไหมฮะ นี่ฮะเส้นสายฝนคมๆเล็กๆเรียวๆนะครับเส้นแตกจากด้านล่างของพอพานของคำว่าพ่อมา ยิงมาหาทางด้าน ขอบ ด้านล่างของเหรียญนะครับ งวงช้างนะครับงวงช้างของช้างตัวขวามือขององค์หลวงปู่ทวด จะมีเป็นช่องเล็กๆเห็นไหมครับ บนงวงเลยครับก่อนถึงปลายงวงนะครับ เกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างเช่นเดียวกัน ด้านข้างของอักขระขอมแต่ละตัว นะครับ มีช่องเล็กๆ ติ่งเล็กติ่งใหญ่ ให้สังเกตเห็นถึงความเป็นพระปั๊ม ซึ่งเกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่าง ปีพศนั้นเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูกนกด้านขวามือขององค์หลวงปู่ทวด เห็นไหมครับ ด้านข้างของกนกเหล่านี้นะครับ จะมีช่องเล็กๆ ติ่งเล็กติ่งใหญ่ ให้สังเกตถึงความเป็นพระปั๊ม ซึ่งเกิดจากการขุดแม่พิมพ์ของช่างเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มาดูวงเดือน เส้นแตกคมๆนะครับ ด้านบน แล้วก็เส้นแตกที่คำว่างานเลื่อนนะครับ สามเหรียญนี้จะเป็นบล็อกแตกนะครับ จะมีเนื้อเกินคมๆที่ใต้มอม้าของคำว่าสมณะ สมณะนะครับ สมณะ นี่ฮะ เนื้อแตกคมๆนะครับ อยู่ อยู่ถัดจากเลข แปดไทยครับ ใต้มอม้ากับนอนเนนะครับ เป็น เป็นเนื้อแตกคมๆ เป็นเนื้อเกินคมๆ เกิดจากบล็อกแตกนะครับ ท่านดูด้านข้างของคำว่านอนเนนะครับ จะพื้น พื้นด้านข้างเรียบไม่เสมอกันนะครับ จะมีเป็นช่องเป็นช่อง ให้สังเกตถึงความเป็นพระปั๊มที่เกิดจากการขุดแม่พิมพ์นะครับ นะฮะ สามเหรียญนี้นะครับ ก็ เป็นพระที่ เป็นเหรียญที่ไม่ไม่ถึงกับสวยงามปิ๊งปิ๊งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ผมก็ ลงในเฟซแล้วล่ะครับว่าจะเปิดใน ราคาที่ ถ้าสวยๆเหรียญวาระนี้เป็นแสนนะครับ แสนต้น ก็สามเหรียญนี้เนี่ย ไม่ถึงกับสวยปิ๊งนะครับ ไม่ถึงกับสวยแบบมากๆอะครับ ผมก็เปิดไม่ถึงแสน ผู้ใดที่สนใจจริงก็โทรมาคุยกันได้นะครับ เหรียญวาระนี้เนี่ย เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ที่มีประสบการณ์สูง ของข้าราชการไทยนะครับ ปัจจุบันท่านที่แขวนอยู่ ก็มีประสบการณ์เช่นเดียวกัน ก็ลองหาอ่านลองหาศึกษาดูนะครับ ว่าผู้ใดบ้างใครบ้างที่แขวนอยู่แล้วก็ได้รับตำแหน่งสูงสุดขององค์กรแต่ละองค์กรนั้นๆนะครับ ก็ สามเหรียญนี้สนใจจริงโทรมาคุยกันได้นะครับ ในในช่วง หลังโควิดที่ พระผมได้ข่าวว่าพระออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ด้วยด้วยเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นนะครับ ก็ลองลองโทรมาคุยกันได้ครับ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราคาเนี่ยคงไม่ได้ตายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้ แต่สามเหรียญนี้เนี่ยผมเปิดเหรียญละไม่ถึงแสนอ่ะผมบอกได้เลย เหรียญละไม่ถึงแสน ถ้าสวยๆปิ๊งๆเนี่ยแสนต้นๆครับ บล็อกนี้พิมพ์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Jai Hatyai นะครับ ก็มีอะไรคืบหน้าดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ทันท่านพระอาจารย์เทมปลุกเสกทุกปีทุกวาระนะครับ ผมก็จะนำมานำมาเล่ากล่าวให้ได้รับทราบรับฟังกันนะครับ อย่าลืมติดตาม Facebook ด้วยนะครับ Jai Hatyai เบอร์โทรกับเบอร์ ไอ ดี Line เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ห้า สี่ สาม นะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ